กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วกับ สล็อตเฮียหมีนะฮะ วันนี้เราก็จะมาลองเล่นเกมมาจองเวย์หนึ่งนะครับผม จะเป็นยังไงก็ ติดตามกันด้วยได้เลยนะฮะ มาเริ่มกันเลย วันนี้เรามาด้วยทุนที่สามร้อยนะฮะ มาเริ่มกันที่อ่า bet สองแล้วกันนะฮะ เบาๆไปก่อน ไปเลยฮะสิบหมุน ไปเลย วันนี้เราจะเป็นยังไง ลุ้นไปด้วยกันนะฮะ โอ้โห ไม่ทันไรนะฮะ เข้าฟรีซะแล้ว เริ่มมันเลย เริ่มมันเลย ยังไงซิยังไงซิ ทุนสามร้อยวันนี้เฮียจะจบกันที่เท่าไหร่นะครับผม ยังไงซิยังไงซิ เอ่อคลิปนี้เฮียทำมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ ไม่ชักชวนหรือแนะนำให้เล่นตามนะฮะ ส่วนถ้าใครที่เล่นอยู่แล้วก็ เข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะฮะ เดี๋ยวเฮียจะแจกจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ โห free spin เข้ารัวจัดเลยอะ เกมนี้นี่ภาพสวยจริงๆนะฮะ โห หน้าวาย โอ้โห หน้าวายสวยๆอะ ไปกันเรื่อยๆเลยนะฮะ ช้าๆได้พระเล่มงามนะฮะ ช้าๆช้าๆได้พระเล่มงาม โอ้โห รางวัลก้อนโตมาแล้วนะฮะ เข้ามาแล้ว เข้ามาหาเราแล้ว วันนี้จะเป็นวันของเฮียหรือเปล่า ลุ้นไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนมีเกมไหนอยากแนะนำให้เฮียเล่นนี่ แนะนำเข้ามาหน่อยนะฮะ เพราะว่า เกมเยอะมากๆเลย ค่ายนี้นี่ทำเกมดีแจกจริงด้วยนะฮะ อืม ยังไงซิยังไงซิ แตกกันรัวๆเลยฮะ กินเล็กกินน้อยกันไป แตกกันไปยาวๆครับผม ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ เฮ้ย สามขีด สามขีด ตัวจีนไปหนึ่ง รับรางวัลกันสักหน่อย เพิ่ม bet กันเลยนะฮะ จังหวะนี้เราไม่รอช้าไปที่ bet ห้าเลยครับผม ไปเลยครับ สามสิบหมุนยาวๆครับ จังหวะนี้ โอ้โห scatter เข้าอีกแล้วนะฮะ เข้าฟรีแบบดีจัดๆ ไปกันยาวๆเลยครับผม ยังไงซิยังไงซิ ขอให้เฮียชื่นใจหน่อยสักที เออ คอมโบเฮ้ย เออมันต้องอย่างงี้ ไปเรื่อยๆเลยอย่าหยุดอย่าหยุด รางวัลก็โตเข้าอีกแล้วนะฮะ เข้าแบบสวยๆ ยังไงฮะยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ free spin หน้าวายครับผมหน้าวายมาอีกแล้ว ยังไงซิยังไงซิ สอง สองหมุนสุดท้าย สุดท้ายสุดท้ายยังไง อืม เรารับรางวัลกันสักหน่อยนะฮะ ไปเลยฮะกำไรมาเท่านี้แล้วเราเพิ่ม bet ไปเลยฮะ bet ที่ยี่สิบครับผมไปเลยครับสามสิบหมุน โหโหยังยังยังนิ่งอ่ะนิ่งจัดเลยเออเริ่มมาแล้ว หมุนแป๊กไปสิบหมุนนะฮะ <coughs> หน้าวายมาแล้ว เข้ามาอีก แม่น่าเสียดาย ยังยังนิ่งอยู่ เข้าหน่อยเข้าหน่อย ยังไงซิยังไงซิ เดี๋ยวขอสักทีขอสักที ขอให้ชื่นใจหน่อยฮะ ยังไงอะยังไงอะ Free spin เข้าอีกแล้วครับผมทุกคน เข้าไม่ยั้งเข้าไม่ยั้งไปเลยไปเลยอย่ารอช้าผม ไปกันยาวๆเลยนะฮะในวันนี้ เวลาที่เฮียเล่นก็ประมาณสี่ห้าโมงเย็นเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะเพื่อนๆเราก็ไม่เคยตื่นเวลานี้ก็เวลานั้นเลยฮะ เวลาเดิม อย่าลืมนะฮะว่าทางเรามีแจกเครดิตฟรีเดี๋ยวจะมีกิจกรรม เป็นลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะฮะเดี๋ยวเฮียปักหมุดไว้ให้เลย เข้ามาร่วมสนุกกันได้ ยังไงซิยังไงซิทำไมนิ่งแบบนี้ล่ะ ขอให้เฮียหน่อยขอให้เฮียหน่อย อย่านิ่งฮะอย่านิ่งอ่ารับรางวัลกันฮะ ไปฮะ ในวันนี้เราเพิ่มเบ็ดไปเลยฮะที่ สามสิบก่อนฮะสามสิบก่อนสามสิบหมุน สามสิบหมุนเบ็ดสามสิบนะครับผม ยังไงอะยังไงอะ นิ่ง อย่านิ่ง ใจคอไม่ดี ขอให้ผมหน่อย เออ ขอหน้าสวยๆสักที เออ เอาอีก เอาอีก เอ้ย เบาๆ เบาๆ ขอรัวๆอีกสักทีดิ ขอให้ผมได้ชื่นใจหน่อย เงินก้อนเป็นยังไง ยังไงฮะ ยังไงฮะ ไปกันเรื่อยๆ ไปกันยาวๆเลยนะฮะ ในค่ำคืนนี้ ดีเจซุบซิบนะฮะ รางวัลก้อนโตมาแล้วฮะ แบบไม่ซุบซิบเลย ไปฮะ ไปกันต่อยาวๆเลยนะฮะ ยังไงสิ หมดแล้วหมดแล้ว เพิ่ม bet เลย เพิ่ม bet เลยไปที่ bet ห้าสิบนะฮะ ไปก่อนครับสิบหมุนนะฮะ ไปกันเบาๆ ไปกันเบาๆ หน้าวาย โอ้โห มันจะเกินไป เนี่ยได้แบบเดือดๆอ่ะ ขอเดือดๆหน่อย เออ เออ เอาอีก นี่ รางวัลก็โตเข้าอีกแล้ว ไปกันยาวๆเลยนะฮะ อืม ไปต่อกันอีกสักสิบหมุนเลยฮะ ยังไม่เพิ่ม bet นะฮะ ยังอยู่ที่ bet ห้าสิบอยู่นะครับผม สิบหมุนไปก่อนครับ ยังไงซิ ยังไงซิ เอ้ย หน้าสวย เอ้ย free spin เข้าอีกแล้ว ฟรีแตกดีจัด เฮียรวยได้ ทุกคนก็รวยได้นะฮะ แต่เฮียยังไม่รวยนะฮะ กว่าจะได้ก็เยอะ เก็บเยอะนะฮะ หน้าวาย โอ้โห โอ้โห หน้าวายสวยๆ ขอเดือดๆอีกสักที โอ้โห รางวัลก้อนโตมาอีกแล้วนะฮะ ไม่แผ่วเลย ยังไงอะ ยังไงอะ ขอเดือดๆ ขอเดือดๆ อืม ยังนิ่งอะ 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 ทำไมนิ่ง เออ แตกเล็กแตกน้อย เออ หน้าวายสวยๆ มาอีก เออ มันต้องอย่างนี้ครับทุกคน ไปกันต่อ ไปกันต่อ ขออีก ขออีก มาอีกสองขีด รางวัลก้อนโตมาอีกแล้วนะฮะ โอ้โโอ้โห ไปกันยาวๆฮะไปกันยาวๆ free spin จะเข้าหรือเปล่า เข้าไหมแม่ น่าเสียดายนะฮะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ฮะหน้าวายยังพยุงเราอยู่ รางวัลก้อนโตโหมาถี่จัดจัดเลยมาแบบเดือดอะ รับรางวัลกันกันก่อนนะฮะ ไปขนาดนี้เราก็เพิ่ม bet ไปเลยฮะนี่ bet สองร้อยก่อนนะฮะทุกคนไปครับสิบหมุน ไปกันเบาๆนะฮะ เราต้องขยับ bet กันสักหน่อยนะฮะไม่งั้นก็จะ ตายเอาแย่กันหมดเลยนะฮะ อ่านิ่งนิ่งนิ่งอ่าไปต่ออีกสิบหมุนนะฮะยังนิ่งอยู่ เรามาที่ทุนสามร้อยนะครับผม เล่นกันอย่างมีสตินะครับเพื่อนๆไม่งั้นเราแย่กันหมดเลยนะครับผม เอ้ย free spin เข้าอีกแล้ว อะไรมันจะเข้าได้เข้าดีขนาดนี้ ไปเลยฮะ free spin สิบสอง ยังไงอะยังไงอะ ยังไงสิยังไงสิ ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่โอ้โหหน้าวาย เออ เออมันต้องอย่างงี้ ไอ้ยขอรัวๆขอรัวๆอีกทีขอรัวๆอีกที เรามันก้อนโตนะฮะโอ้โห จะเกินไปเปล่า ยังไงสิยังไงสิ ยังไงฮะยังไงฮะ โอ้โหหน้าวายฮะหน้าวาย มาอีกมาอีกขออีกเฮียขออีก ขอหน่อยขอหน่อย มาสักทีเถอะมาสักทีเถอะ ขอดีๆหน่ ขอดีๆ เร็ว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  รับรางวัลกันกัน ขออภัยค่ะ พูดไม่ชัดนะครับ ไปเลยฮะ เพิ่มเบทไปที่หนึ่งพันเลยนะฮะ ไปเลยครับสามเอ้ยสิบหมุนขอโทษครับ ขออภัยด้วย เบ็ดหนึ่งพันสิ สิบหมุนนี้เราจะจบกันที่เท่าไหร่ ยังไงฮะ ยังไงฮะ รางวัลก้อนโต โอ้โห จังหวะนี้ ไม่หยุดแล้ว สี่หมุนสุดท้ายนะฮะ ยังไงสิ สามหมุนสุดท้ายแล้วนะฮะ โห แตกรัวๆ แตกรัวๆ รางวัลก้อนโต โอ้โห ดูสิดูสิ หมุนสุดท้าย สุดท้าย แฮ่ จบแล้ว อ่ะสำหรับวันนี้เฮียก็ขอขอบคุณแต่เพียงเท่านี้ฮะ ขอให้เพื่อนๆเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเลยนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ ก็สำหรับวันนี้เฮียก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ